ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับเยื้องๆกับโลตัสหาดใหญ่ในครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีอีกคันครับ หลายคันมากครับวันนี้ รถเตรียมออกนะครับ ถ่ายให้ดูกันเยอะมากครับดูครับ ฝั่งโน้นก็เป็นช่าง เตรียมขัดถูเตรียมออกกันครับ เยอะมากครับผม ตัวนี้มาดูเป็นสเปคแคปเกรด S นะครับ แต่งอีกแนวครับ เห็นแม็กสีขาว แต่ไกลครับ สเปคแคปไฟก็จะเป็นแบบตัวธรรมดานะครับ เป็นเกรด S ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันกันก่อนครับไฟด้านหลังก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนเหมือนกันนะครับ ยังไม่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ที่เด็ดอยู่ที่แม็กครับ มาดูซีรีส์ยางด้านหลังกันครับ ดูลายแม็กครับ จากสำนักแต่งรถแต่งบ้านพลุนะครับ เจ เจ มิโกะนะครับซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ สองเจ็ดห้า สี่ศูนย์ แซด อาร์ สิบแปด นะครับ มาให้ดูครับ ยางซิ่งนะครับคันนี้ ดูเกรดตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสาม ดับเบิลยู ครับ เอ็กซ์ แอล อย่างเท่ครับ ไปดูซีรีส์ยางด้านหน้ากันครับ ลายแม็กกันก่อนครับ ขาวเงินนะครับ ตัดกับสีม่วงนะครับ ซีรีส์ยางด้านหน้าอยู่ที่ สองสี่ห้า สี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะครับ เนี่ยครับ หล่อๆครับ แต่งซิ่งครับ คันนี้ สเปคแก็บเกรด S นะครับ โอเคครับ หากใครชอบก็ฝาก กด Subscribe นะครับ เพื่อดูคลิปถัดไป หากมีรถแต่งซิ่ง ผมจะมาถ่าย ให้ดูทุกครั้งที่เตรียมออกรถนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ